สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามัคคุเทศก์น้อยพามาท่องเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพนี่เองค่ะ
นั่นก็คือบ้านเกิดของพวกเรา
ที่จังหวัดอ่างทองนี่เองค่ะ
สถานที่แรกของเราในวันนี้คือตลาดน้ำอเนกฟาร์มทุ่งอ่างทองค่ะ
ตลาดน้ำอเนกฟาร์มทุ่งอ่างทอง เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบครอบครัว มีทั้งสินค้าชุมชน อาหารและขนมหวาน บริเวณกลางตลาดมีลานกลางน้ำที่มีมหรสพการแสดงนานาชนิด ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอีกด้วยค่ะ
เรามาต่อกันที่อเนกฟาร์มนกกระทาครับ
ที่นี่ยังเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายไข่นกกระทารายใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนอีกด้วยค่ะ
อเนกฟาร์มนกกระทาเป็นฟาร์มเลี้ยงนกกระทา อีกทั้งยังเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายไข่นกกระทารายใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ผลิตไข่นกกระทาทั้งรูปของไข่สดและผลิตภัณฑ์แปรรูปไข่นกกระทา เพื่อการจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนั้นเจ้าของฟาร์มยังได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาสัตว์เลี้ยงประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อีกด้วยค่ะ
ตอนนี้เราพามาที่ศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จค่ะ
มาสนุกกับการปั้นตุ๊กตาจากดินเหนียวกันครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
ตุ๊กตาชาววังที่บ้านบางเสด็จ เป็นโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพื่อเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่ราษฎร ตุ๊กตาที่ปั้นมีท่าทางหลายอิริยาบถ สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน วัฒนธรรม การดำรงชีวิต และการละเล่นของเด็กไทยในอดีต
อ่างทองยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่ง
ท่องเที่ยวแบบประหยัด
ต้องมาเที่ยวที่จังหวัดอ่างทองนะคะ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ